สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ มาแล้วเลขไม่มาด้วยกันของ พ่อกมสิบเด้อค่ะเด้อ แอดมินหนูน้อยกลับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ อ่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ตามต่อเลขไม่มาด้วยกันของพ่อกมสิบนะคะ งวดที่ผ่านมาท่านผู้ชมเลขเด่นวิ่งรูดของพ่อกมสิบเด่นหกกับเจ็ดเข้าไปที่เด่นหก จับคู่เข่าที่จุดร่องหกสี่ตัวกลับด้วยค่ะเด้อ ว่างมาสามงวดท่านผู้ชม งวดเมื่อวานนี้ จับคู่เข่าเนาะค่ะเนาะงวดวันจันทร์ท่านผู้ชมงวดวันจันทร์ที่สิบหก พอจับคู่เข่าที่หกสี่เลขเด่นวิ่งรูดพ่อเข้าไปที่เด่นหกมาที่นี่ เลข บ่มานำกันของพอ ว่างสามงวดผ่านทั้งสามงวดเด้อค่ะเด้อเลขไม่มาด้วยกันก็คือเลขดับคู่ บนล่างไปกลับ ว่างสามงวด ผ่านสามงวดเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเป็นเลขเด่น มาบนล่าง ได้เด้อค่ะเด้อสำหรับเลขแปดเก้าสามสี่นี่ เป็นเลขเด่นที่มาบนล่างได้ แต่ว่าจับคู่กันบ่มาเด้อค่ะเด้องวดที่ผ่านมากะเข้าไปที่เด่นสี่เนาะค่ะเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็มาตามต่อกันเลยเนาะค่ะเนาะ แนวทางลาวพัฒนาพ่อกมสิบหนูน้อยขอขอบคุณ แนวทางของพ่อกมสิบด้วยค่ะเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้ท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้หนูน้อยนำแน่เด้อค่ะเด้อ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะท่านใดที่กดแชร์บ่ได้ ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อค่ะเด้อ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลง ดูแลสุขภาพเด้อคุณพ่อคุณแม่หนูน้อยกะ มาแล้ว น้ำมูกไหล ตันจมูกตันดังละท่านผู้ชม อาการ แพ้อากาศมาแล้วท่านผู้ชมน้ำมูกไหล ยามกลางคืนนี่จมูกแห้ง ยามนอนจมูกแห้งลมพัดแสบจมูก อ่าพอตื่นขึ้น น้ำมูกไหลบัดนี้ท่านผู้ชม เอาหากท่านใดที่ บ่ทันเข้ากลุ่มนำหมู่เนาะค่ะเนาะสนใจอยากจะเข้ากลุ่มไลน์นำหมู่ ทัก ไอ ดี ไลน์เบอร์นี้เด้อค่ะเด้อ N O O หนึ่งห้าเก้าเก้า นะคะสำหรับ ไอ ดี ไลน์เขากลุ่มท่านผู้ชม เป็นไลน์ส่วนตัวหนูน้อยนะคะ ถ้าเข้าไปแล้วบวกเพิ่มเพื่อน บวกเพิ่มเพื่อนแล้ว ส่งสติกเกอร์เข้าไปด้วยเด้อค่ะเด้อหลังจากนั้นหนูน้อยก็จะเชิญเข้ากลุ่มเป็นขั้นตอนต่อไป อ่าผู้ใดที่เข้ากลุ่มให้แอด ไอ ดี ไลน์ด้วย ไอ ดี เด้อค่ะเด้อ N O O หนึ่งห้าเก้าเก้า เบอร์โทรบ่ต้องแอดมาเด้อท่านผู้ชมสำหรับเบอร์โทรนี่เอาไว้โทรสั่งของนะคะ เอาสำหรับคลิปนี้มาตามต่อนะคะเนาะแนวทางลาวพัฒนาพ่อกมสิบนะคะ วันพุธที่สิบแปดนะคะสิบแปดทค สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ ลาวพัฒนาพ่อกมสิบนะคะ เด่นวิ่งรูด อันเก่าอันใหม่เด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่เบิ่งไปนำทั้งอันเก่าอันใหม่ เด่นวิ่งรูดนะคะงวดนี้ได้เด่น สี่กับเก้านะคะ จับคู่เด่นนะคะมีเก้าห้า เก้าหนึ่ง เก้าหก เก้าเก้า จุดรองนะคะมีสี่หนึ่ง สี่ห้า สี่สอง สี่สามนะคะ ก็ท่านผู้ชม เลขเด่น ของพ่อกมสิบนี่ชนกับเลขเด่นแม่นางเด้อค่ะเด้อ สี่กับเก้า สิบ่มาบ่ท่านผู้ชมเลขเด่นอ่าพ่อกมสิบชนกับของแม่นางเด้อท่านผู้ชม อ่างวดที่ผ่านมานั่นเลขเด่นของพ่อกมสิบจับกับของแม่นางเด้ท่านผู้ชมสังเกตบ่ อ่าชนกับของแม่นางสี่กับเก้างวดนี้งวดที่ผ่านมา อ่า หกเด่นของพ่อไปจับใส่กับของแม่นางได้เด้อท่านผู้ชม ต่อมาสิเป็นเลข เลขไม่มาด้วยกันนะคะ เลขบ่มานำกัน ของพ่องวดนี้ พ่อบอกว่าจังสี่เด้อท่านผู้ชม เลขบ่มานำกัน เลขไม่มาด้วยกันมีห้า หก ศูนย์ หนึ่ง บัดที่นี้ท่านผู้ชมสำหรับเลขบ่มานำกันนี่เนาะค่ะเนาะ อ่าพ่อบอกว่าให้ระวังหาหนึ่งเด้อค่ะเด้อ ห้าหก ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง หกศูนย์ หกหนึ่งและศูนย์หนึ่ง อ่าท่านผู้ชมอ่าแนวทางของพ่อกมสิบพ่อบอกว่าจังสี่เด้อค่ะเด้อ เลขบ่มานำกันงวดนี้ของพ่อ มันเคยหลุดท่านผู้ชมมันเคยหลุด อ่ะระวังหาหนึ่ง เพราะว่าหลุดสองงวดที่ว่าหลุดน่ะมันหลุดเข้าหาหนึ่ง พ่อบอกมาวางสิเด้อค่ะเด้อ อ่าให้เอาไว้นำแน่ท่านผู้ชมถ้ามักเลขหาหนึ่ง อย่าตัดถิ่มเด้อค่ะเด้อพ่อบอกว่าสองงวดที่มันหลุดไปน่ะ มันออกหาหนึ่งทั้งสองงวด อ่าถ้าหาก ท่านใดที่ มีเลขเด่นหาหนึ่ง อย่าตัดถิ่มเด้อค่ะเด้อ เลขเด่นวิ่งรูด พ่อฟันไปที่เด่นเก้า เก้าห้าเก้าหนึ่งเก้าหกเก้าเก้างวดที่ผ่านมาเขาไปชุดรอง อ่ะคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอด้วยค่ะเด้อ เด่นวิ่งรูด สี่กับเก้าเน้นเจาะไปที่เด่นเก้านะคะ เด่นมีเก้าห้าเก้าหนึ่งเก้าหกเก้าเก้า รองมีสี่หนึ่งสี่ห้าสี่สองสี่สาม เลขไม่มาด้วยกันนะคะ ห้าหกศูนย์หนึ่ง แต่เป็นเลขเด่นติดบนล่าง ที่มาได้ หนึ่งตัว สำหรับท้ายคลิปนี้ผู้ใดที่สั่งกาแฟยาสีฟันแล้วก็ สบู่นะคะ สบู่กุนต้าระเบิดขี้ไคลเร่งผิวขาวนะคะล้างหน้าถูตัวได้แล้วก็กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพ มีโมโนกับเขาชะงมนะคะโมโนบำรุงสายตาเขาชะงมแก้ปวดเมื่อย ตามร่างกายนะคะอย่างเช่นปวดหลังปวดเอวปวดแขนปวดขามือชาเท้าชาเส้นเอ็นยืดยาสีฟันหากท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากนะคะอย่างเช่นปวดเหงือกปวดฟันปากเป็นแผลปากร้อนในไปบ่อยนะคะ อ่ามาสั่งยาสีฟันนำหนูน้อยไปลองใส่เบิ่งเด้อค่ะเด้อหลอดละ หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทสบู่แพ็คละหนึ่ง ร้อยเก้าสิบบาท อ่ากาแฟกล่องละสองร้อยหกสิบบาทนะคะสองกล่องห้าร้อยยี่สิบบาทส่งฟรียาสีฟันสองหลอดส่งฟรี สบู่หนึ่งแพ็คส่งฟรีนะคะ หนูหน่อยตันจมูกเด้อท่านผู้ชมน้ำมูกไหล เสียงค่ะสิเปลี่ยนไปแหน่จักหน่อย เอาสำหรับคลิปนี้หนูหน่อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคหมานทุกท่านเด้อค่ะเด้อพอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ